<laughs> ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วครับ ซุ้มวัดอยู่ข้างบนครับ ซุ้มวัด ขึ้นตั้งแต่สองทุ่ม ก้อนหินก้อนนี้ก็อยู่เหมือนเดิม โอ้ย ถึงแล้วครับ เฮ้ย